แต่วันนี้มีเรื่องแบบสตันนิดนึง
เกิดความทุกข์ละ <laughs> เริ่มเกิดความทุกข์เราต้องรู้ก่อนว่าเรามีความทุกข์อะไร
เกิดความทุกข์แต่เรารู้ว่าเราทุกข์เรื่องอะไรอะแล้วรู้ว่าทุกข์เรื่องเพราะอะไรเหตุสาเหตุอะไร เมื่อก่อนพี่โก้ไม่ค่อยได้ออกกล้องไงพี่โก้ก็มีเสื้อใส่อยู่ประมาณ10-20 ตัวนะ
สีคล้ายๆกัน
สีคล้ายๆกันยี่ห้อคล้ายๆกันก็จะใส่ประมาณเนี้ย
อ่า เบอร์อะไรนะโลโก้คล้ายๆกัน
โลโก้คล้ายๆกันว่า เสร็จแล้วทีนี้ วันนี้จะหาเสื้อใส่เกิดความทุกข์ขึ้นมาทันทีเลยแหละว่าไอ้เสื้อที่เราใส่เราใส่ออกกล้องหมดแล้วอะ ไอ้ช่วงก่อนหน้านี้แบบเราไปมาทุกที่แล้วก็ไปบ่อยแล้วทีนี้เสื้อที่มีใส่อ่ะมันใส่ออกนอกกล้องออกกล้องหมดเลย
คือเกิน20ตัวเกินิ 20 ครั้งอะไรเงี้ย
เก นแล้ว ใช่ ใช่แล้วก็เลยมาวันนั้นน้องสั่งเสื้อมาเพิ่มอีก20 ตัว น้องไป F เสื้อมาอีก20 ตัวว่าพี่โก้ก็เลยบอกว่า F มาทำไมอีกตั้ง20 ตัวเสื้อในลังเป็นร้อยตัว ยังไม่ใส่เลย น้องบอกว่าใส่หมดแล้วตอนนี้พี่โก้ก็เลยเข้าใจความหมายว่า คือมันใส่ออกมาแล้วการที่เราออกนอกกล้องนะมันไม่เหมือนชีวิตประจำวันที่ว่าเราจะใส่เสื้อผ้าอะไรเรารู้สึกว่าชุดนี้เราก็ใส่ออกวันนั้นชุดนี้เราก็ไปถ่ายที่นู่นเราก็ใส่ชุดวันนี้ มันก็เลยแบบเกิดความรู้สึกว่า <laughs> เฮ้ยเสื้อผ้าเต็มตู้ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ ก็เลยนั่งยิ้มขำเนี่ยที่น้องมาเดี๋ยวได้ใหม่20 ตัวไปเลย
วุ้งวิงนะ
ตอนนี้ก็เลยก็หาที่ปล่อยไอ้ในประมาณ150 ตัวก็จะหาที่ปล่อย
คือออกนอกกล้องมาประมาณ2
เพราะว่า
ปีอะ
ใช่
เสื้อผ้าก็แบบเออซ้ำ ในเดือนต่อไป <laughs> ซ้ำในเดือนต่อไป
ก็นี่คือเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้รู้สึกแบบรู้สึกสตันในวันนี้
เราเป็น เราเป็นซูเปอร์สตาร์
เออที่จะสาววันนี้ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า เราก็ปรับได้เราก็ปรับได้ว่าเราอ่ะบางทีเราคิดไปเองว่าคนดูอ่ะ
เขาจะเบื่อเขาจะจำได้
เขาจะเบื่อเขาจะจำได้ว่าอีเราใส่ชุดนี้ชุดนี้มันเพิ่งใส่ไปเมื่อก่อนนี้เองเรา
คือมันเป็นความทุกข์ของเรานะจริงๆแล้วเออ
เอา ความคิดเราไปใส่กับคนอื่น
เออ อ่าฮะ
แต่พอหลังจากพี่โก้สตันนะพี่โก้คิดธรรมดาแล้วก็พี่โก้จะมาอธิบายบอกในนี้ถ้าเจอพี่โก้ใส่เสื้อซ้ำใส่เสื้ออะไร คือพี่โก้ไม่ไปหาใหม่หรอก <laughs> จริงๆจะไปหาใหม่ก็ได้แต่ว่าไม่หาใหม่ เพราะว่าคุยกับน้องบอกว่าจริงๆแล้วล่ะบางทีเสื้อไม่ต้องมียี่ห้อก็ได้เพราะว่าเราต้องการเปลี่ยนใช่ไหมต้องการใส่ไม่ซ้ำ น้องก็ F มาเสื้อตัวละไม่กี่บาท20 ตัว1,200ตกตัวละ60 บาท อย่างพี่โก้นี่ก็ ใส่เสื้อรีวายใช่ไหมเสื้อรีวายตัวหนึ่งก็ประมาณ ตัวยืด800 900แต่ถ้ามาซื้อไอ้ตัวละ101 99 บาทก็ได้ประมาณ10ตัว แล้วก็ถ้าซื้อไอ้เลนหลังสองตัวร้อยก็ได้เยอะได้เยอะแต่ทีนี้มันเป็นการตอบสนองแบบว่ากลัวคนอื่นเขาจะหาว่าเราใส่เสื้อผ้าซ้ำ
เราคิดแทน
เราคิดแทน
เราคิดไปก่อนเราคิดล่วงหน้าเราคิดกังวล
ก็เลย ใช่ ใช่ใช่ใช่
เราคิดลังเลสงสัยเออ
อืม ไม่มั่นใจในตัวเองกลัวเขาจะว่าอย่างนั้นที่จริงแล้วทีนี้พี่กุ้งก็มาปรับความคิดได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปตอบสนอง
นั่นแหละ ถามว่าเราใส่เสื้อผ้าขาดแล้วออกนอกกล้องมีคนรู้ไหมคะ
เอ้ย
ก็ไม่รู้มีเรารู้คนเดียวว่าเฮ้ยเสื้อตัวเนี้ยมันขาด
เรารู้คนเดียวเฮ้ยมันใส่ไปมันเพิ่งใส่ไปเดี๋ยวอาทิตย์ที่แล้วนี่หว่า
เออ
เพิ่งใส่ไปเที่ยวอะไรนะ พิจิตรบึงสีไฟเมื่อที่แล้วนี่หว่ามาออกกล้องวันนี้ยังใส่เสื้อตัวเดิมอีกอ่ะอืม ทีนี้พี่โก้ก็จะมาบอกคนในอนาคต
เราจะบอกให้ถึงว่า
<laughs> บอกพี่โก้ในอนาคตบอกน้องในอนาคตว่าพี่โก้ไม่ไปฝึกหาเสื้อใหม่แล้ว
ต้องพอเพียง
<laughs> พี่โก้ก็จะพอเพียงใส่นะคือแล้วเดี๋ยวไอ้เสื้อที่เราใส่ทุกวันนี้เรามั่นใจในความหล่อของเราไง
<laughs> หล่อมาก
อืม ก็ดูอ่ะ มันต้องเท่
<laughs> หล่อและเท่
หล่อเท่มาก